สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์ครับผม บรรยากาศ ย่ำเช้าครับพี่น้องเนาะเย็น สบายครับผมครับเดี๋ยวไปทงหน้ากะ เขียวขจีครับผม ส่วนนี้ก็ยังว่าท่านได้เกิดครับพี่น้องเนาะ เอาครับมื้อนี้ มีแนวทางเลข อาจารย์พานทองเด้อครับพี่น้องอาจารย์พานทองครับผม ครับ เลขของเพิ่นกั อาจ เน้นที่ว่าเม็ดเดียวนะพี่น้องเนาะเม็ดเดียวหางเดียวครับผมแขนแขนครับผม ครับ จังไดกะมาพิจารณาเบิ่งกันในงวดวันที่ หนึ่งมิถุนายนเป็นแนวทางบังเด้อครับพี่น้องครับผมครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟัง เลขของอาจารย์พานทองครับ เก่ามาเชียร์กับขอขอบพระคุณอาจารย์พานทองเด้อครับผม ที่มีแนวทางดีๆเด็ดๆดังๆมา แบ่งปันครับผมสู่พี่น้อง เอฟ ซี ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังเลขอาจารย์พานทอง ครับกันเลยครับผม
ฮัลโหลครับ
ครับอาจารย์เก่ามาเชียร์สวัสดีอาจารย์พานทองครับผม
ครับ
ครับยามเช้าๆครับผม
ครับ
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 อันมื้อนี้มีที่เด็ดบออาจารย์ครับผม
มีที่เด็ดมากๆเลย
โอ้ที่เด็ดมากๆครับผม ครับ เป็น เด็กบนนั่นบ่อาจารย์
บนครับ
บนครับพี่น้องเนาะ
ล่าง ล่างมีบนมีครบชุดเลยวันนี้
อ๋อ เม็ดเดียวเช่นเคย
ครับ ครับ
ครับ เม็ดเดียว
เอาเด้อ
เดี๋ยวได้อาจารย์เปิดสมุดแป๊บหนึ่งครับ แต่ว่าเลขอันที่น้ำเชี่ยน้ำเสนอนี่ก็คักคือกันเนาะอาจารย์เลขบนต้องมาไหม
ครับครับ
เลขติดบนนี่สุดยอด
ครับ
เอาครับผม
เอา เอาละ
ครับผม <laughs>
วิ่งเก้าบน โอ้ยวิ่งเจ็ดบน
โอ้ วิ่งเจ็ดบนครับ
หลักสิบ
เจาะจงหลักสิบครับผม ปักหลักเลย
เก้า เจ็ดศูนย์
เก้าเจ็ดศูนย์ครับ เม็ดเดียว ตัดเล่น
เอาล่าง
ตัดเล่นมาครับนี่
ครับเน้นมากๆเลย
ครับ ตัดเล่นน้ำบ่อาจารย์
บ่ต้องตัดดอก
โอ้บ่ต้องกลับพร้อมบ่ครับ
บ่ต้องกลับบ่ต้องตัดแล้วก็บ่ต้องกลับ
ไม่ต้องตัด ไม่ต้องกลับ ถ้าอยากเล่นก็คือเจ็ดศูนย์ครับพี่น้องเนาะครับ
เออ ครับ
ไม่ต้องกลับ วันนี้ก็
เอ อ ล่าง
วิ่งล่าง
วิ่งหก
หกครับผม
หลักสิบ
หลักสิบ หกหลักสิบ
หกเก้า
จับคู่ หกเก้า
ครับผม
ครับพี่น้อง จับคู่หกเก้า ครับ ไม่ต้องกลับบ่ครับนี่
ครับไม่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับ
กลับเสียประโยชน์
โอ้กลับเสียประโยชน์ครับผม กลับเสียของ
ครับครับเสียของตั้งตรงๆเลย
ตรงๆ ครับ ได้เต็มๆเด้อครับพี่น้องมึง
เก้า เก้าเจ็ดศูนย์ก็ไม่ต้องกลับแล้วก็ไม่ต้องตัดด้วย
ครับ ไม่ไม่ต้องตัดด้วยครับผมเก้าเจ็ดศูนย์ครับ
ครับผม
มือว่านมือก้อนนี่ก็ไป ซื้อตัวนี้ไว้อยู่อาจารย์
ครับผม
ครับซื้อลอตเตอรี่
ครับเออ
โอ้
ลอตเตอรี่ไม่ต้องซื้อ
อะ
แต่ลอตเตอรี่ก็ซื้อหกเก้านั่น
อ๋อเลขล่างเนี่ยอาจารย์เนาะ
ครับ
โอ้รางวัลใหญ่เด้ครับผม
รางวัลใหญ่ก็
ล่อเหล็กทั้งหนาอีก
ต้อง ต้องล่องเรียนไว้เพราะว่า
ครับ
เก้า เจ็ดศูนย์นั่นโอเคเลย
ครับผม เก้าเจ็ดศูนย์แต่ว่าอยากได้เลขเลขท้ายก็หกเก้า
เอาจังที่ตอนนี้แล้วก็ มี เลขเด่นไป
อะไรครับผม
เลขมาด้วยกันสามตัว
อ๋อครับครับ
หก เจ็ดแปด
หก เจ็ดแปด ครับผม
มาสามตัวสามตัว บนนะเนี่ยบนนะ
ครับ
แต่แปดไม่มาหรอก แต่หกมันมาหกมันมาล่าง
โอ้เลขเหรียญบนล่าง
เจ็ดมาบน
ครับผม หกเจ็ดแปด มีต้องมีให้เห็นไหมครับผม
ต้องเห็นสามตัวเนี่ย
ครับ ต้องมีให้เห็นนี่ครับผม
ครับ
หกเจ็ดแปด แต่ว่าอาจารย์ให้เจ็ดศูนย์ครับผม
ครับ
เจ็ดศูนย์ ถ้าหกมาก็เป็นหกเก้าครับ
ครับครับ
มีเท่านั้นครับพี่น้อง
ครับ
แปดนี่ไม่เท่าไหร่ครับผม
ครับแต่ไม่ต้องเชื่อตัดทิ้งเลย
ครับผม เหลือ
โอ้ยไม่บนไม่มาแล้ว
ครับ ล่างก็ไปไม่ได้อีก
ครับไปไม่ได้ร่างก็ไปไม่ได้
ครับ ตามสูตรอ่านเลขบ่หนาลงทุนเด้อครับผมครับ
ครับ
บอกตามสูตรครับผม
ครับไม่น่าลงทุนแปด
ครับ นี่แหละครับพี่น้อง พิจารณาเบิ่งเอาครับผม
เอ่อ
อาจารย์พานทองครับ
แม่บัว เอ่อแม่แม่แม่เกาะไอ้ที่
ครับ
เมืองบัวลำพูบ่
ครับ
เราจอเราจอยากแต่เรารู้อยู่ว่ามันมันเจ็ดมีเรารู้เก้าก็มีแล้วก็รู้
ครับผม
แล้วสิไปหยังแล้วก็เจ็ดศูนย์แล้วก็บอกว่าเจ็ดศูนย์อยู่แต่ว่าเราบ่จับเอาหน่วยตัวนั้นเนาะ
ครับ เพิ่นเพิ่นว่าเจ็ดศูนย์อยู่ครับผม
ครับว่าเจ็ดศูนย์อยู่
เพิ่นเว้าอยู่ ครับ ถ้าเจ็ดไปได้แค่เจ็ดศูนย์ครับ
ครับเจ็ดมาได้ก็มาเจ็ดศูนย์
ครับผม เพิ่นก็มี แต่ว่าเพิ่นจับศูนย์แปดนำอาจารย์
ครับแปดบ่มีครับ
ศูนย์แปดพี่น้องเอฟ
ครับ
ซี ลงคลิปไปแล้วเด้อครับ พี่น้องแม่น้องบัวครับ นี่แหละครับผมเจ็ดศูนย์กลับมาตรงกันอยู่ครับผม กับ
ครับผม
อาจารย์พานทอง
ครับ
เอาอันขายของบ่ครับนี่
เอ่อเลิกมาแล้ว
อ๋อเลิกแล้ว
ครับ
ขายหมดแล้วบ่ครับ
ครับ
ครับ โอ้ ขายหมดไวอยู่ ไปแต่เช้านะครับ
ผม ขายแค่ขนมเฉยๆ
ครับ อยู่ตลาด
ครับ ครับที่ตลาด
ฝนตกดีบ่ครับ อาจารย์อยู่หุ่น
โอ้ยมึงว่านี่ว่าสิตกมาก
ลมพัดนี่
ความวินแหงไปจ้อย
<laughs> กำลังขี่สุ่มฉ่ำแน่ตีครับ
เออเห็นว่าเออฝนตกอยู่บ้านน้ำเสียโอ้
ไหล
ทะลุขวาเลยเขาว่า
<laughs> ครับมื้อนี้ก็เป็นครึ้มแต่เช้าแล้วครับนี่
เออซุ่มสันซุ่มซุ่มดีเขาว่า
ครับผม ครับผม ไหลหาด
ซุ่มสัมมากเลยเขาว่า
ครับ <laughs> ครับผม สุ่มฉ่ำกัน เอา
ครับ
นี่นะครับพี่น้องเนาะมาเน้นๆให้แล้วครับผม
ครับ ครับ
อาจารย์พันท่องครับผม
เก้าเจ็ดศูนย์นะครับ
กับเก้าเจ็ดศูนย์
หกล่าง
ล่าง หกเก้าครับหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เด้อครับพี่น้องครับ
หกเก้าครับ
เอาเก่ามาเชียร์กะสิรบกวน อาจารย์พานทองส่ำนี้แหละครับผม
ครับผม
ครับ ขอบพระคุณครับผม
ครับ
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 สวัสดีครับ
ครับ
ครับพี่น้องครับผม เม็ดเดียวเช่นเคยครับพี่น้องเนาะครับติดไว้จักหน้อยก็ดีครับผมเป็นแนวทาง เลขอาจารย์พานทองครับ วิ่งบนเจ็ดหลักสิบเด้อครับพี่น้องเจ็ดหลักสิบ เก้าเจ็ดศูนย์เม็ดเดียวครับพี่น้องเนาะไม่ต้องตัดไม่ต้องกลับเพิ่นว่าครับผมครับ วิ่งล่างก็จะเป็นหกหลักสิบเช่นกันครับพี่น้องครับผม จับคู่หกเก้าไม่ต้องกลับครับสำหรับเลขติดหรือว่าเลขเด่นบนล่างต้องมีให้เห็นครับผมหกเจ็ดแปดครับนี่แหละครับพี่น้องแนวทางอาจารย์พานทองครับเอาพิจารณาเบิ้งแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเบิ่งเด้อครับผมครับ ท้ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์ก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับผมหนึ่งมิถุนายนหกสิบหกถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกันกับน้ำเชียร์และก็เก่ามาเชียร์ครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ